สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่กับซีรีส์ เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เลเวล1 EP ที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับ มีอะไรแปลกตาไปไหม ใช่แล้วครับผมไปเปลี่ยนชุดมานั่นเองนะครับ เพราะว่ามีฮอกเนี่ยผมเบื่อแล้วนะฮะผมจากมีฮอกของเรานะฮะกลายเป็นดุมเทสดีโอ้โหแบบปิดหน้าปิดตาแทบไม่เห็นเลยนะฮะก็คือว่าที่ผมปิดแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับ คือตังค์ไม่พอซื้อหน้าใช่ครับ ตังค์ไม่พอผมก็เลยเอาแบบมีฮอก อะไรนะ หน้าตาของมีฮอกมานะฮะซึ่งเราก็ต้องเอาอะไรมาปิดด้วยไงเผื่อแบบ เผื่อคนแบบจำได้ว่าเป็นมีฮอกอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้น โอเค แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันดี ใช่ครับก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ นี่ผม ไปซื้อฮาคิมานะครับ 1,500นะครับผมแล้วก็ไปรีเผ่ามาด้วยนะครับ เป็นเผ่า เอ้ย อันนี้ผมน่าจะอัดไปแล้วแหละ ใช่ผมอัดไปแล้วผมลืม นะครับ แล้วก็เราได้ฟาร์มในส่วนของ หอกคาตาคุริมาด้วยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เราจะทำเผ่าเอ้ยไม่ใช่เผ่าทำหมัดเงือก V2 กันนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันดีนะสำหรับผมอะผมชอบเลยเผ่าเอ้ยอะไรวะหมัดเงือกนะครับผม โอเคก่อนที่เราจะไป ทำหมัดเงือกเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่านะครับผม ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันเป็นเซิร์ฟใหม่ปะเห็นแบบคนเพิ่งเข้ากันนะฮะ แต่ตอนนี้คือ แมนชั่นอยู่ไหน โอเคตอนนี้มาแมนชั่นแล้วคือแบบไม่มีคนเลยเว้ย ไม่มีคนเลย น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ ดูดิ คือผมว่า อาจจะเป็นโปร เกือบทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้ผมเดานะ เดี๋ยวเรามาสุ่มผล ผมสุ่มได้ปะ เหมือนผมจะสุ่มไปแล้วนะ อ่ะเหลือ22 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ไปไหนนะเกาะบิ๊กมัมนะครับผม เพราะว่าเกาะบิ๊กมัมเนี่ย จะมีโปรเยอะมาก โอเค ตอนนี้เรามาเกาะบิ๊กมัมแล้วนะครับ1ตัวนะครับ ตอนนี้เราเจอ1ตัวแล้ว นะสำหรับโปร ไม่มีจริงเหรอ ปกติ โอเค2ตัว3ตัว3ตัวแล้วครับ3ตัว จังหวะนี้ ดีเลย เดี๋ยวผมจะเกาะโปรนะครับ ซึ่งผมอยากได้แฟกมินด้วยนะครับ แล้วก็บอสคาตาคุริมันอันนั้นปะ ไม่น่าจะได้มาร์ทนะครับ โอ้เหลือ191ตัว ไม่เป็นไรนะครับ โปรเราทำงานได้ดีอยู่แล้ว อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแบนที่หลังเนาะ ผมใช้แรงงานโปรเฉยๆนะครับ ใช้โปรให้เป็นประโยชน์ เอ้ย ไออะไรนะ บิ๊กมัมเกิด เดี๋ยวเราจะไปตีนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาหมัดคาราเต้นี่แหละ ไปฟาร์มมาด้วยนะครับ ต้องล้างแค้น ผมโดนปูข้าวทุกคน ผมต้องล้างแค้น อยู่ไหน มันเป็นตัวผู้หญิงผมจำได้ ฆ่าใช่ไหม เฮ้ย what ทำไมผมตีไม่ได้วะ เอ้ามันฆ่า อ๋อตีได้แล้ว อ๋อ โอ้โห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  โอเค กูยอมก็ได้ ยอมก็ได้นะเนี่ย ไม่ยอม ไม่ยอมทุกคน เราต้องกอบกู้เอกราช ต้องกอบกู้เอกราช ทำไมผมตีไม่โดนอีกแล้ว เอ้ย อย่าวาร์ป อย่าวาร์ปดิ เฮ้ย มันวาร์ปหนีทุกคน มันวาร์ปหนี สวย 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 เรียบร้อย ตาย เราไม่ได้ค่าหัวนะครับ ผมเวลน่าจะต่ำเกิน ไหนวะ คนไหนวะ นี่ปะ เราจะ ต้องแบนตรงไหนนะ ตรงนี้ปะ อ้าว ทำไมตรงนี้มันไม่ได้วะ คนไหนอะ C C ใช่ไหม นี่คนนี้ โอ้โห ทุกคนดูดิ ผมว่ามาจากสำนักเดียวกัน จริง ผมว่ามาสำนักเดียวกันแน่เลย ทุกคนว่าปะ มันคือโปรหมดยกห้องเลยเว้ย คนเชื่อไหม เดี๋ยวเรา report นะครับ การโกงคือ อันไหนนะ มันคืออันไหนวะทุกคน ผมแปลไทยแล้วมันงงๆเนาะ การออกเดทคืออะไรอ่ะ การหลอกลวง การกลั่นแกล้ง คืออะไรวะ ยังไม่อยากแบนมั่วทุกคน เดี๋ยวผมจะโดนแบนแทนนะ แบนมั่วแล้วมัน ไม่น่าได้ โอเค เดี๋ยวไหนขอดูสิ บิ๊กมัมอ่ะ นี่กี่ตัวแล้ว 76 โอ้โห ทำไมโปรฟาร์มช้าจัง มีกี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียว ผมว่าเราไปฟาร์มดีๆเถอะเนาะเราไปฟาร์มเซิร์ฟวีไหม เดี๋ยวผมขอคาตาคุริสักตัวแล้วกันพอดีว่าโลภนะฮะ คือผมอยากได้ fragment ไง เพราะตอนนี้มันก็ใกล้จะตีแล้วแหละนะครับตอนนี้เหลือ61แล้วนะครับ คือทุกคนรู้อะไรปะ โปรแม่งอู้งาน ไม่รู้ว่ามันออกหรือว่าอะไรนะครับคือผมต้องมานั่งตีเองเนี่ย คือมันเหลือไม่กี่ตัวแล้วไงถ้าจะออกเซิร์ฟมันก็เสียดายนะครับ ถือว่าฟาร์มาร์ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม อ้าวมาแล้วเหรอ แม่งอู้งานไปไหนวะน่ะ โอเคให้โปรมันทำงานไป ดีดีทำไปทำไป เกิดแล้วใครเสกวะ โปรเสกอัตโนมัติเหรอมีงี้ด้วย เลือด700,000ผมเปิดก่อนเลยจังหวะนี้ ไม่มีคนมา เฮ้อโปร ให้มันโดนไป นี่เราดึงมาเอ้ยดึงได้ด้วย เราโดนโปร อย่างแรงอะโปรนี่ผมมีเลือด10,000แล้วเนี่ย เรียบร้อยตาย ได้มา1,000 fragment โอเคสวยอยู่ตอนนี้มี10,000 fragment แล้วนะครับซึ่ง ผมเนี่ย drop ไอ้นั้นไปแล้วนะไอ้หอกทาโรนี้เนี่ย drop ไปแล้วมัน drop 2อันเลยเว้ยทุกคนคือแบบ drop เยอะมาก
เย้ย ที่มันฮาคิสีขาว เป็นระดับ D7 ซื้อเลย โอ้ my god เงินม่วงผมเหลือ 4,000 ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราได้สีขาวมานี่ครับ ก็ มันไม่ค่อยต่างจากเดิมนะครับ แต่ว่า มันก็จำเป็นนะสำหรับในการทำ quest แอดมินนะฮะ ก็คือ มันสามารถเสกได้นั่นแหละ นะครับโอ้ก็ได้มา1สีแล้วนะฮะขาดอีก2สีก็คือสีชมพูนะครับกับสีแดง นั่นเอง ก็ โอ้โห ยังเหลืออีกเยอะเลยครับประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 เยอะนะ 15,000 fragment แต่น่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปขอบโปรเอา นะฮะโอเค เดี๋ยวเราฟาร์มไม่ถึง400นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลงดันสักตาหนึ่งนะครับก็น่าจะได้แล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เรามี mastery 400แล้วนะครับแล้วก็เงินม่วง 5,700 นะ เดี๋ยวจะมาแลกนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่ 2 ล้าน 5กับอีก 5,000 fragment โอ้
ได้อยู่ครับ นี่เราได้มาแล้วนะครับ หมัดเงือกคาราเต้ V2 นั่นเองเนี่ยสรุปมันคือหมัดเงือกหรือมันคือคาราเต้วะ ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันตีไวมาก ตีไวแบบ ตีไวกว่าเอ็กโตอีกมั้งเนี่ยทุกคนดูดิ ตีไวจริง ก็น่าจะฟาร์มดีอยู่ครับ เดี๋ยวมารับดิยังไม่ได้ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 1แล้วนะครับ ผมว่า ตอนนี้ผมง่วงมากๆแล้วแหละ แต่ว่ามาต่อพรุ่งนี้ดีกว่าครับทุกคน ซึ่ง ที่จริงอ่ะ จบไปเนี่ยจบตอนนี้ไปผมก็ยังไม่นอนนะ ผมต้องไปตัดต่ออีกนะครับ พอดีว่า ไม่มีคลิปลงพรุ่งนี้ ก็โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราขอตัวไปตัดต่อแล้วก็ขอไปนอนก่อนละกัน นะครับผม เจอกันพรุ่งนี้จ้า ในส่วนของตอนนี้นะครับ เราก็ฟาร์มหมัด มนุษย์เงือกนะครับผม ตอนนี้ 300 mastery แล้วนะครับ skill ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเกาะนั้นกันดีกว่า เกาะ บิ๊กมัมนะครับผมจะไปตีคาตาคุริ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเหงาเกินนะฮะ เขาน่าจะไปเกาะบิ๊กมัมกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มาถึงแล้ว ตอนนี้นะครับ ผมเก็บแบบนี้ได้ 7,800 แล้วนะครับ ผมอยากได้ฮาคิสีแบบ Legendary สักสีหนึ่งนะครับผม อุ้ย จริงด้วย โอ้โห 3 ตัวครับ โคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาเกาะคาตาคุรินะฮะ คือตอนนี้เราแบบ วอน แฟกมินจัดเลย เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ 3 มัน 5 ตัว เช็ดเค โปร 5 ตัว โอ้ my god ทุกคนโปร 5 ตัว คือแบบ โอ้โห นี่มันเซิร์ฟแห่งโปรนี่ว่า เรียบร้อย ได้มาอีก1,000ครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ดอกไม้ 3 สีนั่นเอง ซึ่ง ตรงนี้ไม่น่ามีป่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมเคยไปดูอยู่นะครับ ว่ามันจะอยู่พื้นที่สีแบบเนี้ย เฮ้ย ติด เกาะซอมบี้น่าจะมีเยอะนะครับ สำหรับดอกไม้นี่แหละ น่าจะมีโอกาสเกิดเยอะที่สุดแล้วนะครับ สำหรับเกาะซอมบี้เนาะ เพราะว่าผมไปทีไรก็เจอตลอดเลย นะครับ มาโอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะมีหรือเปล่าดอกไม้สีน้ำเงินเนี่ย
ตอนเช้าไม่น่า ตอนเช้าน่าจะหาได้ง่ายกว่านะผมว่า เอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอเค นะครับเป็นดอกไม้สีน้ำเงินนั่นเองนะฮะต่อไปก็ตอนเช้านะครับผมกับตีมอนแถวนี้เดี๋ยวเราตีมอนก่อนแล้วกันนะครับไม่น่า drop ยากเนาะเพราะว่า มันน่าจะ drop ง่ายนะครับสำหรับผมแหละ โอเค drop มาแล้วนะครับตีไม่กี่ตัวเอง เนาะต่อไปรอตอนเช้านะครับผมซึ่ง น่าจะอีกไม่นานนะฮะตอนนี้น่าจะใกล้ตกแล้วโอเค อ้าว คือแบบไม่ต้องรอตอนเช้ามันได้เลยเหรอ เฮ้ย งงว่ะผมเผลอมาเจอนะครับ ดอกไม้สีแดงว่าจะมารอตอนเช้า แต่มันหยิบได้เฉยเลย แปลกเหมือนกันนะฮะ โอเค นะครับได้มาแล้วแล้วก็ให้จ่าย500,000เหมือนเดิม ตอนนี้เราได้เกาะเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เราได้ ปี2มาแล้วนะครับเผ่าสกายน่าจะกระโดดสูงขึ้นใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ต่อไป V3 นะครับ V3 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดต้อง ฆ่าคนที่มีเผ่าเดียวกันนะครับผม ก็ เอายังไงดี โอเคผมรู้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะเอาอีกรหัสหนึ่งมานะครับผมเพราะว่าผมมีอีกรหัสหนึ่งอยู่ เอาโอเคนะครับตอนนี้เราเอาอีกรหัสหนึ่งมาแล้วนะครับผมซึ่ง มาดูกันสิว่าน่าจะได้นะ มันเวลต่างกันด้วยนะครับรหัสนั้นผมเวล 2,550 เนาะ โอเค นะครับแล้วก็ให้ไปค่าใช่ไหม น่าจะได้นะ น่าจะเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ชึบชึบชึบ ชึบ โอเค น่าจะได้นะครับ ได้ไหม ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว เฮ้ยได้นะครับ2 ล้านโอ้โห แพงมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคตอนนี้เราได้เผ่า อะไรนะเผ่าสกายวิสามาแล้วนะครับซึ่งมันร่อนได้ไหม เหมือนว่าอัปเดตที่แล้วมันจะร่อนได้นะครับผม คือยังไงวะ คือปกติมันร่อนได้นะใช่ไหม แต่ตอนนี้ร่อนไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ไหนลองกดใช้ดิ ชึบ ก็ไวอยู่นะ ก็ไวละมั้ง ก็ไวแหละไวแหละ ไวกว่าเดิมแล้วกันอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่เลย